วางเลยกูถามมึงได้ยินบ่
ยิน
กูมักแซ่บกายอยู่ไส
บ่ฮู้ ผมบ่ฮู้
โมโหที่ขี่มึงตกเขาเขียวนี่
เอ้าถีบกับบ่ฮู้แล้วเนาะ
นี่
เอ๊ะตายตายแล้วโอ้ยคอหักบุญออยแล้วโอ้ย
เห็นว่ามึงตกเขาเขียววะ
โอ้ย
นี่แหละดีแล้วสมน้ำหน้า
ตกลงมาตั้งบักสูงซอยผมเนี่ยครับมันอยู่ในป่ากล้วยครับ
เออตามลงไป
เอามามามาขึ้นมาขึ้นมา
หยิบมันขึ้นมา
ป่ากล้วยไหนป่ากล้วยอยู่ข้างทางลาดยางครับดีแล้วป่ากล้วยข้างทางลาดยาง
เอาขึ้นไปไหมเอาขึ้นไปถีบเขาขว อ๋อ ห่อห่อมาแล้วนำหน้าไปก่อนเลยบ่ต้องห่วง
ทราบแล้วทราบแล้ว
ภาคพื้นดินเรียบร้อยนั่นบักคานั่นเขาคู่น้อยเดียวว่าที่ถีบลงเขาเขียวมันบอกเลยว่าเขาอยู่แถวป่ากล้วยนี่แต่ย่ำต่ำบ่อนเอ้ย
มาทั้งรถถังแล้วก็ทั้งคอปเตอร์
เฮ้ยหลบตัวก่อนเว้ยเร็วมันหู้แล้วว่าเขาอยู่นี่
เอา หามองลี่ มัน
หลบก่อนหลบก่อนเร็ว
คือมาไวทีละไวไวเออเกี่ยมอาวุธเกี่ยมอาวุธไวไว
หลบหลบเร็วเร็วเร็วพังตาพังตา
เตรียมต่อสู้
ยิง
อย่าเฝ้ายังไงมันมาใกล้ๆก่อนเลยเนาะ
อ่าเตรียมยิงตัวเนาะ เออ
ตัวแบกเด้อ
ระวังคอระวังคอเร็วหลบเขาหัวมาดิ
เขาสิเอากระสุนยัด ไอ้
พังตายดิ ยิงห่อนี่ละลำแรกเลย
มันแมนบ่ล่ะ
อ่ะ แมนบ่อยู่นี่แมนบ่
ครับ เออครับมองนั่นล่ะครับใจเห็นผมนะครับเด้อ อึ๊บอ่ะเจียมตัวหมอเร่งเร่งให้แม่นเด้อ โอ้ยยาครับผมยาครับไปมันอยู่ข้างล่าง
อ่ายิงเลยยิงเลย
พอแล้ว คนแน่ใจอย่าฝ้าวยิงเอาไหมเอาโอ้ยลูกปืนหลุด
อ่า โอ้แนวเดียวกัน
ไอ้มื่นกล้วย ขอกูหักได้มึง
อ้าวยัด
เออ อ่ะ
ยัดเอาเอาเอา
อ่ะ อ่ะ
เอาตองกล้วยยัดเอา
อ่ะ หลุดอีกแล้วไว้หมอ
คุยเลยคือเก่า
โอ้ยไปยิงไกลๆนี่ไปหยังล่ะ อ่ะ
อย่าคุยเลยเด้อ
เออ เอาวันนี้มึง นั่น
เรียบร้อยชัยชนะชัยชนะ
เห็นบ่ เอ้ ยโอ้ฝีมือเห็นบ่
คักคัก
อีกแล้ว
ฝีมือฝีมือโอ้ยคุยเลยตั้งสามเทื่อคน
มุนอญอเลยมาเล่นไพ่ต่อบ้างมามา
มาเล่นไพ่ตามา
เออตัวแพ้เขาแล้วจ่ายมาเฮ้ย
ว่ามันทหารแนวใดว่ามันเอาแต่เล่นไพ่ไว้เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงหยังบ่
มันมาอีกแล้วเด้อน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยหลบ
เอาเร็วหลบก่อน ระวัง เอาละเด้อรุ่นบุกป่ากล้วยแล้วบ้านนี่
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ยหลบเลยรุ่นนี้รุ่นบุกป่ากล้วยนี่ แล้ว
อยู่หาสิแตกยังดับไป
อยู่บ้านได้แล้วมันหุ่มก่อนนี่นะครับเนี่ยเอ้ยเละแล้ว เออ
เอ้ย
เร็วเร็ วเร็ว ว้าว
ไปเด้อฝากไปเด้อมันมีฝูงคน
มันรถเกาะนี่เอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ เละเลย
ขึ้นรถแล่นหนีต่อเฮาอะหมอ เฮ้ย
แม่งแล้วเว้ยเอารถบุกป่ากล้วยมาอะไรกันเว้ย